และสาวไทยเตรียมใจท่า ปีห้าแปดใกล้สิมาฟ้าสิเปิดเมืองสิเปลี่ยน และสิบประเทศในอาเซียนสิพากันไข่ปองเอียง ไว้หน้าเข้าใส่กัน และมั่งพรมแดนที่แบ่งกันเป็นแผ่นดอกดินเดียว เที่ยวหากันให้สำบายค้าขายผัดแห้งคอง น้องเป็นสาวไทยใจเหงา ขาดผู้บ่าวมาเป็นคู่นอนเคียงฝากเสียงลอยลมพลางพรมทุกพื้นที่ จะมีบ้างไหมผู้บ่าวในเขต เอ อี ซี สนใจสาวไทยคนนี้วอนพี่ให้ส่งข่าวมา น้องคอยตั้งตาปีห้าแปดสิมาถึงวันเส้นพรมแดนคลาดคลึงเพื่อจะได้พบหน้า ผู้บ่าวบ้านไกลคนใช่ที่ใจสอหาผู้รับคำสั่งจากฟ้าให้มาเป็นคู่เคียงใจ คืนวันไกลน้องเตรียมแปลงใจไว้พร้อมทาพีคืนวันไกลน้องเตรียมแปลงใจไว้พร้อมทาพีท่องภาษาจากดิชันนารีคำบอกที่สำคัญสู้มือมันขยันอ่านแปลเขียนผ่านนักเรียนผู้เป็นสอบเทอมไปทำคะแนนจนคล่องลองสอบบอกกับกระจกหลายเทื่อบาดถ้าเจอหน้าอายสิได้โออาจารย์ มิงกลาบาผู้บ่าวเมียนมาคนดีนี่เห่าคำนี้สวัสดีบ่าวสิงคโปร์สลามาเสียงทักทายผู้บ่าวอินโดบ่าวมาเลบูไทยคนโกโซวาสลามาตาตังสบายดีทุกครั้งยามเดินสู่ทางบ่าวเลคนเทเอ่ยคำว่าสวยเสดเด้อเจ้าบ่าวกัมพูชาสวัสดีฟิลิปปินส์คำเมาคุมูซาน้องขอสินใจเด้อจ้าผู้บ่าวเวียดนามคนไทย มื้อใดเข้าสู่อาเซียน มื้อใดเข้าสู่อาเซียนน้องสิเฮียนคำว่าฮักจากพี่วันใจเหงาที่มันคอยเศร้าสิอักหูอยู่บ่เศร้าหวังว่าเราเข้ากันได้ทุกสิ่ง เฮ็ดให้ฝันเป็นจริง แน่เด้อเด้ออายเออ